อ่ะ Sabay ดี Sabay ดีแพ่พี่น้อง Sabay ดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆได้ปะนี่ เฮาก็จะไปยามร้านที่เฮาใส่ไว้แต่คืนนี้พุ่นแหละ หาเยื่องเขียดกับบริกู้มานะ สิไปผู้เดียวส่วนนายพรานลาหมูเพิ่นบ่มานำนะเพิ่นเมื่อย ให้เฮาไปยามผู้เดียวส่วนเพิ่นก็ นึ่งข้าวทามานี่ เอ้าสิถือหรือจะได้ก็ทารุ่นทาเบิ่งนำกันทุกคน ใส่อยู่สองหลังโอเคเบิ่งนำกันเลยใส่ไว้อยู่ห้องอยู่ลุมพุ่นแหละ ย่างลงไปประมาณลักปลายนะ ใกล้เติบอยู่พุ่นแหละอยู่บนลุบๆพุ่นแหละ ใส่ ทีแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิมายามน้ำนะก็เลยใส่ปลาไว้ ไปทีแรกบ่มา จุดจีทุกคน อันนี้หัวมันนะ คือขนาดเด้ มาหอดห้องแล้วทุกคนบ้านนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า สิถือหรือบ่ <coughs> โอ้เห็นกระปูนะทุกคน ตุ่มเฮา กระปูนะ ตัวบักใหญ่มา ฮะเดี๋ยวลงยามก่อน เงียบนะคือผู้ส่งสิถือนี่ โอ้ยปลามันออกแม่เป็นหลวกจ้ะ บ่ถือไปได้นะทุกคน มันออกคืนบ่เดี๋ยวมาเบิ่งหลังที่สองเลยบัดนี้ หลังแรกบ่ถือนะถือแต่กุ้งถือก็บ่หลาย ฮะเบิ่งหลังที่สองเฮา สิถือหรือจะได้พุ่นแหละใส่ไว้อยู่พุ่น โอ้มันเล่นแป้นอยู่เด้ แต่มันสิเข้าบ่นี่ก็บ่ฮู้คือกันเด้อ ออกเบิดแล้วไปจัก อืม ถืออยู่ ป้าลังนี่ ถึงแต่ปลาดุกนะทุกคน แต่ปลาดุกเลยลังนี่ โอ้ นี่นะทุกคน ตึกปลาดุกนะ สอง สี่หก แปดโตนะ ถือว่า ถือแต่ล่างนี่นะล่างตัวนั้นบ่ถือ บัดนี้ เฮาก็สิกลับไป บ่อนเฮาไปแหละลงไปให้เฮาไปแหละ ถือว่าประมาณไปได้นะถือแค่ล่างเดียวล่างตัวนั้นก็บ่ถือเพราะว่ามันถือกระปูนะทุกคน โอเคหาให้กินเฮ็ดอยากแล้วก็สิเมื่อแล้วมื้อนี้ เพราะว่าเฮาอยู่ป่านี่ก็เฮิงแหละมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่นะสามคืน นอน นอนอยู่ป่านี่สองมานอนในให้อีกคืนหนึ่ง โอเคลงหมอนให้เฮาแล้วบัดนี้ มันก็ล่มนะ หอนให้แล้วบัดนี้ ได้เว้ย
มันอยู่บ่
หมานหั่นแหละ
ยิงเขาโอ้
หมานตุ่ม ได้ได้จ้ะ โอ้ย
ลามันอีหลีบ่แม่น
บ่ถึก
โอ้
เอามาคืนนี้แล้วก็ดี นี่ดิ
อืม
เหลือแต่ปลาดุกถึกแต่ล่างเดียวล่างนี่ก็ปูเขาบ่ถึก
เทปดู โอ้เออ
อืม
พอหลุดอยู่แล้วล่ะ
พอรุ่นวะ
เออ
โอ้
สิมุกเล่น
โอ้ เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
อืมพ่อ
อ่าๆสิมุกวะนี่
อืม
ไปได้ใส่กับตัวนั้นเลยมันถือจักโต โอ้
เฮ้
ไปแล้วเด้
ไปแล้วนะไปสมัครชัย
เมื่อคืนนี่จะมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ ในอันนั้นของหลัง อืมเข้าแต่ลังเดียวเนาะ
อืม
เช็ดได้กินเว้ย
มุก
มกบ่
อืม
โอ้โหเพิ่นเตรียมการมันถือใบอันนั้นไม่ต้องมา มามุกนะดูดีมากเลยเหลือแต่บางหานไม่มันชัว
มาหมด มาแต่โดนเลย
ผู้หอนอยู่ ถึงผู้ ผู้
อืม
หาเจ้าของโอ้
มุกปลา
ระบบแบบมกป่าเนาะ
อืมได้
โอ้
เอาไว้ไข่ใช้น้ำจะหน่อยมันหอม
เอาแล้วนะ
มุกจำตำเมียง
จะแม่นบักขาน ใช่เลย เออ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  ฮานะเด้อเออเออ โอ้ยจะแม่นมันชัวนะฮะเอ้ย
อืมได้อยู่ ตำที่ใส่หมก
อืม
หมกปลา เขาเบื่อกับบ่แหลกใช่ไหม
หมดแล้วตามมานะ โอ้ แนวใดก็กินหมดเลยมีแต่มกเนาะ โอ้หลายเติบเนาะ
เออ
สองคนนี่ยันบ่เบิด
เบิดบางห้านในเรียกดูดิ
เบิ่งหารจัดการเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันมาอยู่
อืม
หาเจ้าของอยู่เทิงพุ่นเขาขึ้นไปแล้ว
เออ พอสิ
จนเขาลงมาเพิ่นก็ขึ้นไปนำหลัง อ๋อ
อืม
คักเนาะ
เออ
จักใบสองใบบ่
สองเลย อย่ามันหัวเลย
ใส่สามแห่งดีแหล้ว
ใส่แปดยังบ่ได้กินนะเพิ่นมื้อ
โอ้ ไก่แล้วไก่แล้ว
ไก่แล้วบ่ ไก่ไผสิไม่หม้อแล้วบ่
ถ่ายจังหน่อย เปิดดูหน้าตาเป็นจังได โอ้ยย่างตัวนี้
ถูก
สู้หรือเปล่า
อืม
เอา โอ้มีหนอกมีในครับเนาะหัวสีไข่นี่
โอ้
เบิ่งดู โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ย โอ้ยหน้าตาหมกปลา
โอ้
กินกับนี้แล้วบ่
โอ้ยกับนี่แหละ
มันจะแสบเนาะ
แต่ว่าบางหานทรมะอยู่โอ้ย
ไปนำมันแล้วจะหน่อย
จะนายไปนำมันเนาะโอ้ได้ได้เลยคักว่ะ
เออพอหลุดอยู่แล้ว
เบิ่งซิมดู อืมสุดยอด
ยังไงมา
เอามาพี่น้องมา กินอันนั้น ยังเว้ย
หมกปลา
หมกป่านะแซ่บๆกินแล้วจะไปนำบางหานนะ พูดเห็นมันฮอนอยู่เทิงพวก มันโบจักกินเจ้าของบ่ มันหาข่อยนะเพราะข่อยขึ้นไปยามมันนี่มันนอนมันโบจัก พอเฮาบ่ได้เอิ้นมันไป มันนี่เฮายามก็ไปดุกดิกมามันตามขึ้นไปนำลังนะ แต่ก็หาเจ้าของบ่เห็น ฮอนหาอยู่ฮะ
ทางหยอกไป
แต่ว่าตอนนี้มิดอยู่ จะว่าไปทางไหนตอนนี้
อืม
อืม
ได้มั้
ครับ
กูกินเนาะ
อืม อืม อืม
อืมไม่พอ กินเขาแล้วไปหาอาหารเอามาเข่งเนาะ
อืม
ร้อนบ่สุกก็สุกแล้ว กันจังหวะหนึ่งก็บ่จะสุกอีกเลย
อืม ถูกแล้วเนี่ย
อืม
นอนหน้ามันเนาะ
นัวมัน
อืม
อืม
โอ้ย โอ้พอดีชมเหรอพอดีเลย
อืมปั้นจะช่วยใส่เบิดหังโถ
โอ้โหเนาะ
ความสุกความหวานอยู่แต่ว่าหมากมันหวานแต่หน่วยมันบ่ได้
อืม ใบ
ใบมันหวานเจ้าเลยอือหือ
ใบมันชมเลย อืม
เข้าทางนะ
อืม ครับครับ
อืม
อืม เฮานี่ซ้ำกันก็หากินใส่ท้องซื่อๆเนาะ
เห็นแล้วมันบ่ได้
แซ่บได้พี่น้องอันนั้นหมกปลาเนี่ย
อืม
พอดีห่อนๆนะซ้ำข้าวแกงเลยเนาะ
อืม ข้อยกินแล้วเขียดสองตัว
อืมเอาเลยอ่ะ
เริ่มไปยังหัวรสชาติมันได้
ครับ
มุกเท่า
หืมมึงจะเท่าอ่ะมันจะกินไหนเว้ย
อืม จะมาตองมันไปตั้งในเท้าอ่ะ
อ๋อ
หอม
โอ้
กินโอ้ยยังมาเช้า
ที่ไปบ้ามาเข็ม
เออข้างเบื้อง
กินข้าวแล้วมันอยากจะทานนั่นแต่เก่า
นอนบ่
มันก็ว่า
นอนแล้วก็หนึ่งเขากินหนึ่งเมื่อเนาะ
อืม แนวมันแล้ว
เออ กินบ่
อ๋อ
น้ำ
กลางมากลาง ได้จะได้จะเอาไปลูกได้ ไปลูกนะฮะไล่เลย
เอา น้ำกิน
โอ้ขอบใจขอบใจ
กินข้าวแล้วเท่าหนึ่งไปแต่เช้า
อืม
<coughs> เขียดสองโตดิ
โอ้
ตุปีกมันขึ้น
เรากินมาเบิดป่ะ
อืม
อืม
พอดีปลาเขาทำ
ดี
มาเล็กบริกินเขามาหนึ่งไว้
เออ
เดือนหนึ่งมา
อืม มันยากหน่อย
ใช่หน้าตามัน โอ้มีแตะโกกุ้ง ปลาขาวมันเน่าๆจังหน่อยมุกแซ่บ
โอ้
มันออกนัวๆจังหน่อยเนาะ
อืม โอ้ยังหลายเนาะ
โอ้ อืม
หัวหน้าเพิ่นเฮ็ดกินเป็นเบิดทุกอย่างนะ
อืม
ผู้ใดอยากได้
อย่างไรดู
เอาไปเป็น นุ่งเป็นแนวก็มาเอาเลยเด้อ
อืมโอ้ยยังโสด
ยังโสดเนาะ
เกี่ยวเขาผู้เดียวปีนี้
โอ้
<coughs> แต่มันมันขัดเนาะ
หาผู้มาเกี่ยวข้าวซอยเนาะ
อืมผู้ใดนั่นก็ ติดต่อให้แน่ผู้แสกผู้สาวไม่ห่างก็เอานะ
โอ้ ใช่ว่ามักแต่ผู้สาวส่ำน้อย
หึ โอ้ตอนนั้นฮะมันอย่างไรตอนนั้นแล้วมัน
โอ้
<coughs> มันเอาบ่ได้ไม่ห่างก็เอา
มาก็เอาเนาะ
อืม
มาลูกหนึ่งลูกสองเนาะ
เอาเบิด
โอ้ เอาแบบง่ายๆตัวแบบมันอยากเตาะเนาะ
อืม
ปะง่างเนาะเนาะ
อืม
โอ้ <laughs> ในพาได้เห็นจะขึ้นผู้อีกแล้วนี่ อ้าว สิแบบมันคัก ขึ้นไปหางัวบ่
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ใจ <laughs>
เอา
โอ้เกิดมากับบ่คอกาแฟโลด
เออ
ใช้ละกาแฟปรุงหั่น
บ่มีบ่มีเงินนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เบิดเงินแล้วเมียก็หายเลย
ใช้กาแฟเฮาเบิดซำนั้นบ่
นี่ดิ
เหลือสองซองนี่ ของเบิดเดี๋ยวที่เนาะสามคืน
กินกัน
กินแล้วนะ
เอาน้ำล้านเพิ่นแล้วไปใส่ล้านหนูเอ้ยพาย
ร้านเพิ่นนี่นี่นี่
<laughs>
มันยุมันยะไปของคืออ่ะหัวแท้หัวแตก โอ้ ว่าจะเฮ็ดโลดโหเพิ่นเรียกไปใส่ว่างอะไรว่าโลดตัว
หากบ่ถือ
เออ
มานั้น
หายนั่ง
น้ำมันใสมันบ่เข้า
นี่ไปถือกินได้นั่งเผาเอามันมัน เขาสั่งอันนั้นซานุ่มซาเย็น
โอ้เฉพาะเจ้ากินเมื่อเช้านี้หั่นเจ้าดูถูกมันเจ้ากินนำไผ
บ่แม่นหมายความว่าไปใส่อยู่พุ่นนะ
<coughs>
เอามาถือตำเมียง
ตำเมียง
อืม
โอ้ย
ตำเมียงใส่ใบมะขามมันสมๆสิกินกับใบอันนั้น
ไม่หยัง
แบบคือ
บ่ ใบอันนั้นนะใบสลางมันสลาง
โอ้หาเอาแล้วแหละนี่ ไผจะมาหายของเขาเอง เออ
ให้ให้ตัวเอง
ให้ก็ให้ตัวเองไม่ไผหาย หาแต่แนวกินอีกแล้ว กินแล้วก็เมื่อได้บ่นี่เฮ้ย
เออ
ไว้เด้ นอนแซ่อยู่นี่
อ๋อพอแล้ว
เอา
มาแม่ มาแม่ในพานนี่เห็น
ว่าแมวแมวไปอันนั้นหนึ่งเขาคนบูดซื่อๆนั่นแหละ
<laughs> กินเมียงกินเมียง
อืม
แต่ว่าในพานอีเห็นมันนี่บ่ได้ขึ้นไปดอก
อืมนอนแล้ว
นอนเลย
นอนเอาแห้งแล้วแล้ว
อืม
อะไรเห็น
โอ้ยหาใหม่บ่อยู่แล้วหาอีกขนาดนี้
แม่นแล้ว
เอาโซ่ว่าใส่จากสิบเซนก็บ่อยู่แล้ว
อืม
เออ
ตายรถ
ตั้งหนาแล้วเนาะ
แล้วว่าเขาสิย่างไปเบิ่งกกแดง
เห็นแล้ว
มันครับแค่
ยังนะผมแบ่งเราก็เห็นอยู่
เพราะว่าทำนี่เขาเอาแล้ว
ตัวถ่ายมันจะบ่เห็นนะผมเนาะ
มองนี่บ่เห็นนะบ่ได้สังเกต
ได้ได้เอาช่องโทน
ใกล้กกพุง มีคอน
บ่
สังเกตเบิดเลยท่าน
บอลหันนะบ่
เออเขาย่างเขาย่างไอ้ผุนมันอยู่ข้างครัว
ยังยัง ยัง
อันเลยอยากกดอยากได้มา
บอลเข้าทางหน่อยหนึ่งหันตัว
เออ
แม่น
ยังยัง
เลยมองทางเลยหนึ่ง
ยังไปทั่วอยู่ โอ้เขาว่างามโลกขึ้นนี่
ซื้ออันรอดเลย
อืม
อันได้ว่าอยากได้เอง
กินนั่นยอดทะลางคือขวยเนาะ
อืม
บางทีเขาเกี่ยวเขาประมาณสี่ห้าไร่นี่คันแรกตอนนั้นก็สิหา ลุงดอกไปแก้ไว้เออ
ไปเอาวะ
หาแล้วกับบ่าวปี
พอหนาบ่ลงเอาเท่านะ ให้จะเฮ็ดรถ
พ่อวะ
ว่าแล้วแต่เจ้าแล้วเขาบ่ได้กินได้เท่า
โอ้
โอ้หลายเนาะ
ของมักพี่น้อง
พอลุง รถใต้นะ นี่แล้วมาพ่อเฮาเนาะ
เออ
บ่นะว่า
พอจะพูด
งานเขาอยู่น้องนี่
นั่นขอพูดนะ
สิจูงที่นี่ไปหาบ้านก็ใกล้เติมนะ
บ่ได้จู้แล้วก็ป้าในมัน
ปาเลยบ่
ป้าไว้ป้าไว้แล้วก็
โอ้ โอ้ย
จะว่า จะว่าให้เขา หาอันบล็อกกระบาลเอาแล้วไม่สั่ง
เออ เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะทุกคน มีแต่ขอบขอบใจหลายๆนะที่ติดตามรับชม โอเค